ถ้าเลิกกันมา2 ปีแล้วนะครับเอากลับมาได้ไหมครับทะเลาะกับพ่อแม่เขา การทะเลาะกับพ่อแม่เขาเนี่ยอันเนี้ย จะค่อนข้างหนัก นะอันนี้อยู่ในสั่งจิตครอบครัวนะครับเราสอนกันวันที่1 เมษายนนี้นะครับไอ้ปัญหาทุกอย่างที่คุณต้องเจอเกี่ยวกับครอบครัวทั้งหมดตั้งแต่เรื่องพ่อแม่ของเขาเพื่อนของเขาเจ้านายของเขาที่ทำงานของเขาญาติของเขาคุณจะดิวยังไงให้เขาเข้าข้างเราดิวยังไงให้เขา รู้สึกชอบเราและอยู่ข้างเราโดยอัตโนมัติครับ ไม่ว่าคุณกับแฟนจะรักกันมากแค่ไหน ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวของเขานะครับหรือมีปัญหาเกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาต่างๆ nature แน่นอนครับว่าแฟนของคุณจะเข้าข้างพ่อแม่เขา เรามักได้รับอิทธิพล คำคมคำนี้ครับว่า เลือดต้องข้นกว่าน้ำถูกไหมนะไม่มีใคร เลือกแฟนนะครับแต่ก็จะเข้าข้างญาติพี่น้องอยู่แล้วคุณทำไงดีครับปัญหาเหล่านี้เพราะงั้นเราจะแก้กันให้พวกเรานะครับในวันที่1 เมษายนนี้นะครับอยู่ในสั่งจิตครอบครัวครับ